สวัสดีครับผม วันนี้มารับน้องปุ้มปุ้ยครับ ไปลงน้ำ เราเชอรี่มาอาบน้ำก็เลยขึ้นมาหาน้อง เราจะไปเล่นน้ำนะครับ ไปดื่มน้ำกินน้ำกัน ยังไม่คุ้น ไป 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 ขึ้นแล้ว ไป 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 หางสีฟ้าเลย พุ่น ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย น้องสาว สาวน้อยปุ้มปุ้ย ขอยึดถนน เต็มถนน มาคิดว่าฝั่งนี้รถ <laughs> ยอด คนกุบ <laughs> เอ๊ะ มันแม่นหยังเดี๋ยวนี้ฮะ ไป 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 ฮะ ไป ไป ไปครับ ไปดีๆ ไปดีๆ เป็นบ่ผุนควายตะสิทธิ์ ควายกำลังเข้าคอก ช้างกำลังเข้าคอกคือกันเด้อ เย่ ไป ไป กินน้ำก่อน <laughs> เสียงตดปอดแปดปอดแปด โอ้ย <laughs> อันนี้ก็บ่แม่นหยังได้ แนมหลังได้ บ่แม่นแนมหน้าได้นี่ เอา ก้อย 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 ไป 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 เฮ้ย ปุ้ย ปุ้ย โอเคเด้อ บายบาย แล้วเจอกันใหม่ บายบาย